แล้วมันก็กลายเป็นดราม่าเลยนะครับผม ระหว่าง Mr. Beast และ My Mate Nate กับคุณสไปซ์คอนเทนต์มันจะเป็นยังไงเหมือนกันขนาดนั้นเลยไหมเหมือนกันยันเงายันปกเลยหรือเปล่า เชิญกันรับชมในคลิปได้เลยครับ
เริ่มต้นที่เราสไลด์โทรศัพท์เล่นๆเพลินๆก็ไปเห็นเพจจ๊อกจ๊อกพูดถึงเรื่องการก๊อปคอนเทนต์เอ๊ะมันเป็นยังไงเข้าไปดูเอ้าบอกว่า My Mate Nate เนี่ยก๊อปคอนเทนต์ของ Mr.Beast เนี่ยเหมือนแม้กระทั่งปกก็เข้าไปอ่านรายละเอียดดูอ้าวเฮ้ยมีคนคอมเมนต์บอกว่าอ้าวเขาก็เหมือนแค่ปกไม่ใช่เหรอเนื้อหาข้างในไม่เหมือนบางคนก็บอกว่าเหมือนก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ป่ะคนที่มาคอมเมนต์ก็พูดกันไปเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอะเห็น
ใช่
Mr.Beast เนี่ยเป็นไอดอลของเขาเขาก็ดูแล้วก็ทำตามเอาตัวอย่างขึ้นมาใช่ป่ะ
เป็น inspiration
แล้วพอไปดูเพิ่มเติมมันไปเจอในเพจอะไรบ้าง
ไปเจอในเว็บไซต์กระปุกนะครับผม
เว็บไซต์กระปุก
ประมาณวันที่ 19 พฤศจิกายน
อ๋อ
เขาก็โพสต์ว่าไม่ใช่มี My Mate Nate อย่างเดียวมี Spike SPD ด้วยซึ่งคุณสไปซ์เนี่ยนะมีไอดอลคนเดียวกันเลยคือ Mr. Beast
แทบจะทั้งโลกเลยบอกเลย
ใช่
คนที่ทำเป็น Youtuber น่ะ
ต้องดูเลยว่าเขาเนี่ยนะมีคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงเพราะว่าการที่ดูคอนเทนต์เขาเป็นแนวทางแล้วก็นำมาปรับเปลี่ยนใช้ให้มันเข้ากับอะไรบ้านเราเนี่ยนะ
มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับสถานการณ์และก็ช่วงเวลา
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นในสายตาของคนที่เห็นหลายๆคนน่ะเขารู้สึกว่าไม่แปลกก็อาจจะมีบางคนว่าทำไมไปเหมือนล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาคิดว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราเอาตัวเราเป็นตัวอย่างเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมเวลาตอนเด็กๆอ่ะเราทำการบ้านอันไหนเราทำได้เราก็ทำเองทำไม่ได้เราก็ชะเง้อดูข้างๆ
ใช่ เพราะ ใช่ เป็นยังไงบ้างนะ เป็นยีราฟเลย เฮ้อคอเราก็เลยยาวถึงวันนี้
อันนี้นะมันเป็นเรื่องธรรมดาเพียงแต่ว่าแบบไม่ใช่แบบเหมือนจนน่าเกลียดน่ากลัวใช่ป่ะ
พอเราเข้าไปดูในเนื้อหาคอนเทนต์นะ
เข้าไปดูมันก็ไม่ได้เหมือนนี่แอบสงสัยไม่ได้ว่า My Mate Nate อันนี้คือความคิดส่วนตัว <laughs> ความคิดส่วนตัวเลยนะว่าเขาตั้งใจทำปกให้เหมือนเพื่อแบบว่าให้เกียรติต้นแบบอันนี้คิดเองนะเพราะว่าอะไรเขาสามารถจะทำปกให้ไม่เหมือนก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องเหมือนขนาดนั้นแต่เขาตั้งใจไง ใช่ไหมเหมือนมันเขาต้องตั้งใจอะคืออาจจะให้เกียรติแล้วก็ทำให้คนได้ไปค้นหาไปดูไปเจอกัน
ใช่แน่นอน เฮ้ยว่าภาพนี้เอ้ยมีช่องนี้ด้วยมีนั่นด้วยแล้ว MrBeast เนี่ยนะเขาก็ทำภาษาไทยแล้วด้วย
ผมสร้างห้องเกมโหดที่อันตรายที่สุดในโลก
ฟังง่ายเลย
เขาเห็นว่าเขาจ้างทีมแปลด้วยนะมีช่องแยกเป็นฝรั่งเศสมีนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลย
ไปเกาหลีก็เป็นเกาหลีไปอยู่เขมรก็เป็นเขมร
แล้วแต่เขาจ้างทีมภาคกันนะ
<laughs> Mr.Beast นี่เป็นคนทุกที่เลยอันนี้
ใช่ใช่ใช่คือพอไปดูคอนเทนต์นะของ My Mate Nate เนี่ยนะครับผมเขาก็จะเป็นแบบประมาณว่าตอบคำถามตอบผิด
เป็นแบบเกมโชว์ตอบคำถามไงยกตัวอย่างอย่างว่าจังหวัดไหนมีคนน้อยสุดเขาก็บอกระนองสมุทรสาครมันไม่ได้บอกไม่ใช่101มี101คนอะไรประมาณแบบเนี้ย
ส่วน MrBeast นี่นะก็จะแบบว่าให้หากุญแจที่อยู่ในห้องนั้นหาให้เจอ
อันนั้นก็ จะเป็นอันนั้นเดี๋ยวเอาของ My Mate Nate ก่อนแล้วพอใครตอบผิดน่าจะเป็นยังไงรู้ไหมของ My Mate Nate อ่ะ
เป็นยังไง
เขาจะมีกำแพงเป็นไม้เป็นแหลมๆไม่เลื่อน
โอ้มันเลื่อนมาเอง
My Mate Nate พอใครตอบผิดปุ๊บ My Mate Nate ก็ลงจากแท่นที่เขายืน <laughs> วิ่งไปข้างๆแล้วก็ค่อยผลักหนีบเข้าไป <laughs> แล้วไอ้คนที่มาเล่นเกมอยู่สองคนเนี่ยเขา มันก็ตลกขำๆก็น่ารักดีนะเพราะว่ามันอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามสภาพสถานการณ์ไปใช่ป่ะ
เออ ใช่ใช่
แต่ว่าสำหรับของ MrBeast เนี่ยของเขา
ทุ่มทุนนะ
ทุ่มทุนเต็มรูปแบบเพราะว่าคนดูของเขาแต่ละคลิปอะแค่100 กว่า
ร้อยกว่าอะไร
148 ล้าน
เออไม่เติมหน่วยเข้าไปเมื่อกี้แม่นี่
<laughs>
คลิปเราเนี่ยนะเป็นไงล่ะคนดู
พันกว่าถึงหมื่น <laughs> ไม่เป็นไร
ทำต่อไปเรื่อยๆใช่
เขาก็เคยผ่านแบบเรามาก่อนนั่นแหละ
MrBeast เนี่ยนะครับผมเคยทำ cast เกมนะตอนอายุ12
โอ้โหอายุ12
ใช่คือลองไปดูแล้วก็เขาจะรู้เลยว่า
เออ
MrBeast เนี่ยนะก็ผ่านจุดเริ่มต้นมาเหมือนกันทุกคนเนี่ยนะที่ทำ
เออ
Youtuber ต้องผ่านจุดเริ่มต้นแล้วค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเหมือนกันหมดทุกคน
อ๋อ แล้ว SPD ที่มีตรงไหนที่ว่าเหมือนน่ะที่เขาว่า
รู้สึกว่าเป็นคลิปทะเลคลิปปกทะเลไงมันจะเหมือนกันแล้วก็เอาชีวิตรอดในรถใช้ชีวิตใต้น้ำอะไรทำนองเนี้ย
อ๋อ เออ
คล้ายๆกันเหมือนกันอะไรทำนองนี้แหละเป็น inspiration แรงบันดาลใจที่ทุกคนได้รับมาจาก Mr.Beast
ที่เหลือเนี่ยจะว่า ก๊อปหรือว่าพัฒนาปรับปรุง
แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะผมว่า
แล้วแต่คุณผู้ชมถ้าคลิปเขามีคนดูเยอะแสดงว่าคนผู้ชมเนี่ยสนับสนุนทำยังไงก็ได้ ไม่น่าเกลียด
ใช่ ไม่น่าเกลียดนะ
ไม่ใช่ว่าไปทำอะไรที่น่าเกลียดแล้วคนดูเขาก็ไม่เอาอยู่แล้วใช่ป่ะใช่เขาจะมีแฟนคลับของตัวเองแต่ละคนอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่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 และเรื่องราวดราม่าเนี่ยนะพอเราไปดูแล้วมันก็ไม่ได้ดราม่าขนาดนั้นนะ
คือมัน เหมือนกับว่ามันทำให้เป็นประเด็นข่าวขึ้นมาประมาณอะไรแบบนั้นคือหมายถึงว่าคนที่เขาทำข่าวเขาก็จะหาข่าวออกมาไงอะไรที่มันพอจะทำเป็นข่าวได้นะครับเฮ้ยฝนตก
อืม อ่าใช่
โอ้โห สตูดิโอเราสุดยอดอยู่แล้วเอฟเฟกต์เราสุดยอด <laughs> นะอันนี้ก็จะมาลองดูใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูของ MrBeast นะไอ้ที่เขาชื่อคลิป
เกิดมาสักสามด่านนี่ลุง
เขาชื่อคลิป World Most Dangerous Escape Room โอ้โหพยายามอ่านกลัวอ่านผิด <laughs> เขามีถึง10ด่านเว้ย
เอามาสามด่านพอเดี๋ยวหาว่า spoil หมด
ด่านแรกนะเขาก็เหมือนมีของเขานี่เป็นเหล็กแหลมแล้วเหล็กของเขาเป็นเหล็กแหลมยิงทุ่มทุนเลยแล้วมันจะมีมอเตอร์บีบเข้ามาได้ด้วยนะเว้ยเขาบอกว่าถ้าใคร
เออ เออ
ออกจากห้องนี้ได้เร็วที่สุดก่อนที่เหล็กจะทิ่มก็จะรอดเด็กแล้วมันขยับเข้ามาเหล็กเขาก็ทุบกำแพงเอาค้อนปอนทุบปุ้งปังปุ้งปุ้งปุ้ง
เออ อืม
พอกำแพงทะลุเหล็กมันก็บีบเกือบถึงแล้วก็รอดไปมีผู้แข่งขันอยู่3คน
อ่ะ เออ
คือเป็นทีมของเขาเลย3คนเนี่ยแต่แล้วก็ไปห้องที่2ไปเจอห้องกลับหัว
อืม เออ
ห้องกลับหัวเนี่ยต้องไปหากุญแจเพื่อจะไปไขออกจากห้องนี้ไปด่านต่อไปผมไปหาห้องนี้หาโง่เลยหาไม่เจอ
อืม อืม
สุดท้ายแล้วไปเจอตรงพรมเช็ดเท้าที่อยู่ทางปากทางห้อง
เออ
แล้วด่านที่3นี่เป็นด่านไมครับไอ้ด่านนี้โคตรอันตรายเลยเพราะว่าเราต้องไปหาธนูมาธนูมีไฟใช่ป่ะแล้วก็ยิงมาที่เป้าเป้าจะมีระเบิดถ้ายิงธนูไปถูกเป้าปุ๊บเนี่ยเป้าจะระเบิดแต่ไอ้คนยิงแม่งถึงยิงเท่าไหร่ก็ไม่ถูกไม่ถูกเป้ามันไม่ถูกเป้าไปทำไงวะ
เออ ทำไง
มันไปคว้าไอ้ธนูที่มีไฟเนี่ยเอาไปจิ้ม ไอ้ MrBeast ตกใจ เพราะว่ามันระเบิดจริงๆนะ ถึงมันจะไม่แรงมากแต่ใครอยู่ใกล้ๆมันอาจจะแบบ
มันระเบิดจริงๆ
มือเป็นแผลอะไรได้มันก็ รีบจิ้มแล้วก็วิ่งออกมาก็รอดไปโอ้โหแบบดูแล้วมันตื่นเต้น
เอาไป3ด่านก็พอเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเขาหาว่า spoil หมด
<laughs> ถ้าอยากดูไปดูเพิ่มเอา
ซึ่งมันก็จะมีชิงเงินรางวัลด้วยใช่ไหม
พูดถึงเงินรางวัลเนี่ยมันสนุกตรงพอเข้าไปถึงใกล้ๆด่านสุดท้ายใช่ป่ะ
ครับ
มันเป็นด่านที่มันพอมันยากเสร็จปุ๊บเนี่ยเขา เป็นด่านห้องสมุดแล้วจะรู้ว่าประตูกลจะเปิดยังไงใช่ป่ะมันจะมีรูปอีออนมัสแล้วทำตาอย่างเงี้ย มองไปที่ตรงไหนมันก็จะไปแต่ตาแม่งทำดูเหมือนกับว่ารู้ว่าตรงไหนนะหาไม่เจอสักทีไอ้ MrBeast บอกจะให้เฉลยไหมถ้าเฉลยต้องหักออกไป 5,000 นะจากแสนดอลลาร์เหลือ 95,000 ดอลลาร์นั่นแหละ มันก็จะพอ MrBeast บอกใบขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็เลยได้ ก็ได้กุญแจไปไขออกโอ้สนุกตื่นเต้นตั้งแต่ต้นจนจบเลย8 นาทีกว่าเองแต่เขาสามารถเก็บเรื่องราวไว้แบบครบหมดเลย
น่ะก็เลยเป็นไอดอลของใครหลายๆคนเลย
รวมทั้งเราด้วย
ใช่ <laughs> โอเคนะมาถึงสรุปสุดท้ายแล้วลุงคิดว่าก๊อปไหม
ไม่
ไม่ได้ก๊อปเลยใช่ไหม เป็นแรงบันดาลใจ
มันเป็น ใช่เพราะว่าปกที่เหมือนน่ะตั้งใจให้เหมือนเลยไม่ใช่แบบว่าก๊อปแล้วไม่ให้คนอื่นรู้ไม่ใช่เขาตั้งใจให้เหมือนเลย
แล้วปกนี้เราจะทำเหมือนด้วยไหม
เดี๋ยวเราก็จะทำปกเหมือน
โอเคเคารพเลย
เราจะมีเคารพเลยเพราะของเขาอ่ะเป็นรูปไอ้ MrBeast ก็เป็นรูป MrBeast ไมเมเน็ตจะเป็นรูป My Mate Nate ของเราจะมีรูปเราสองคนอยู่ข้างบนข้างล่างเอาแม่งครบเลย
<laughs> เหมือนสไปเดอร์แมนเลย
เข้าใจไหมคนทำปกอ่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ